สวัสดีทุกท่านมา เดี๋ยว เอฟ ซี รอดู ว่าเราจะเอาต้นงิ้วนะลงได้หรือเปล่า นะ คอยดูนะทุกท่านว่ามันจะ มันจะล้มหรือเปล่า ตอนนี้เราตัดใกล้จะขาดแล้วนะทุกท่าน เออ ตัดต้นงิ้วใกล้ขาดแล้ว เดี๋ยวตัดอีกสักหน่อยแล้วก็ดันเลย ใช้ไม้ปะน้อง เอาไม้มา นี่ ไม้ต้นต้นนี้ก็ได้ ดันซอยกัน แมน นี่ ปะนงดันตรงนี้นี่ ใช่ ดันนิดๆหน่อยๆช่วยนะ นะ
มาช่วย ทำงานเลยแล้ว
นี่นะ อ่ะจับเลย อ่า
ทำงาน มันรุดมันรุดมันรุด
อ่ะมันรุด นะเอา อืม ดูไว้แบบนี้ คอยตัดต่อ เออ เอาเรียบร้อยทุกท่าน โอ้ย เอามันลงจนได้ เอาลงทั้งต้นเลยตอนแรกว่าจะตอนกินกิ่งเอาทีละนิดเอา นี่ เบิ้งทุกท่านต้นบ่ได้น้อยๆได้พี่น้องเอ้ยต้นบักใหญ่เลยเด้
ย่าเนี่ย กละหัก
ต้นบัก
กิ้งกากิ้งกือกิ้งกาก กิ้งดาก
มาเดี๋ยวจะตัดเป็นซอยเล็กๆให้ จะได้กลิ้งไปได้ รอให้มันแห้งมันเบา เบิ้ลนะ อีดนะ เห็ดเคียงเห็ดเคียง ได้นะไม่แข็งขนาดนี้นี่ได้ อืมเขาเอาอันนี้นะเห็ดขายอยู่ตลาดนะนะ อืม
โอ้มันบ้านไกลมันหันละ
เห็ดให้ ให้มันเห็ดผู้เดียว ผู้ใด บ่แล้วเขาเอาไม้แม่งนี่ได้เห็ดเคียงนะ เขาบอกพาได้เอาไม้เนื้อแข็งได้ อืมมา ไปลากออก ไปลาก ลากเอาไปกอง นี่ทุกท่านเดี๋ยวผมจะชำแหละให้หมดเลยต้นนี้ นี่คือต้นงิ้วนะท่าน อืม จักคือกัน ผู้อื่นเฮ็ดพอเฮ็ด เฮ็ดแล้วมีปัญหารถ <laughs> อ่ะทุกท่านชำแหละนะฮะ ภารกิจสุดท้ายพี่น้องเอ้ย มันน้องอยู่ผู้เดียวยิงเงาได้ปะนี่เนาะ
ไฮเทคนะ ไปได้เงินเขาเฮ็ดเต็ก ตาเตเต
แป๊บเดียวนะท่านต้นหนึ่ง อันนี้ถ้าเราไว้นานเนี่ยมันชี ล้นใส่สังกะสีปึ้งปังปึ้งปังพี่น้องเอ้ย ทำให้สังกะสีรั่วในอนาคต ตัดออกนะ คันคันคอยบ่อยู่แล้วมันสิบ่มีผู้ตัดให้ เออ เพราะหยังเพราะว่าเราอยู่ผู้เดียวเราคือสิบ่มีไผมาตัดให้เรา เพราะนั้นตอนที่ผมอยู่นี่ก็อยากตัดตัวใดก็บอกมา
ใบใหม่ใบยังกับไปโคบมันแล้วก็จูด ให้มันไอ้นี่ เออ
อืม
นี่ตัดนี่คือนี่
อืม อ่าเรียบร้อยทุกท่าน ตัดเป็นท่อนๆทั้งหมดแล้วนะฮะ อ่ะรวดเร็วดีเนาะ โบแล้วตัวเด่นนักเขายกแล้ว
นกปานนั้น ไหนเอ้า คนปึก ปึกมาเห็ดนั้นพะโล อืม เจ็บเอวเลยตอนแรกนี่แหละ ตีนพัง ปวดให้ได้
อืม
มันจะโดนน้ำดาก
เออ เออปวดเอว ปวดหลังปวดเอว พอแล้วบ่
เอาไปทะเลเดี๋ยวมันจะเหี่ยว เอออันใหญ่น่ะก็ต้องยกแล้ว
เออ อืมก็ต้องว่าไว้นั้น อืม เรียบร้อย มีอะไรมา โดนหลังคาแล้วนะบัดนี้นะ โอ้เดี๋ยวนี้เป็นเลื่อยใหม่แล้วทุกท่านที่เอามาใช้นี่ เลื่อยใหม่ ที่ผู้ใหญ่ใจะดีส่งมา ใช้งานดีนะทุกท่านเห็นไหมเลื่อย ท่อนใหญ่ๆเมื่อกี้นี่แป๊บเดียวเสร็จ เออ เอา ไม่มีอะไรมาปกคลุมหลังคาแล้วได้ป่ะนี่ตัวบ้านก็เหมือนกันนะครับเหลือตรงนี้เอาไว้เพิ่นเอาไว้ทำเป็นร่มนะอันนี้เป็นต้นดอกแคป่านะท่านเออนี่ดอกแคป่านะท่านอันนี้เป็นต้นตะขบนะเออส่วนต้นตะขบตัวนั้นเอาเอาไว้ทำร่มบ่เลยเลยเอาไว้ทำร่มเนาะเออถ้าถ้าเอาลงก็ง่ายเลยตัวนั้นมันไม่มีหลังคามันตัดก็ล้มได้เลยไม่ต้องมาดันมาอะไรยังไงฮะเอาตัวนี้ออกบ่ฮะแล้วแต่มักตัวไหนเอาตัวนั้นเอาล้มบ่